อ่า วันนี้นะครับ อ่า ยังอยู่ในเนื้อหาของการใช้ อ่า การเทรดด้วยแนวโน้มอยู่เนาะ อ่า ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานเส้น เอ็ม เอ ก่อนนะครับ เส้น เอ็ม เอ คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เนาะ เส้น เอ็ม เอ นะครับ ก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็คือ หลักการก็คือการใช้งานค่าเฉลี่ย เส้นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ อ่า เพื่ออ่านแนวโน้มของกราฟนะครับ ว่ากราฟมีโอกาสนะขึ้นหรือลง อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ โดยหลักนะครับ จับง่ายๆเลยหนึ่งนะ เส้นค่าเฉลี่ยตัดกันนะ โอเคนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยตัดกันขึ้น แสดงว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ถ้าตัดกันลงนะครับ ตัดกันลงเห็นไหม กราฟมีโอกาสลง ก็คือตัดกันลงก็บริเวณนี้นะครับ กราฟมีโอกาสลง อ่า ประมาณนี้ อันนี้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่ผมใช้แล้วกันนะ ถามว่าทำไมถึงต้องบอกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่ผมใช้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการทดสอบนะ ในมุมมองของผมนะ ได้ทำการทดสอบว่าการใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สองเส้นนี้นะครับ และด้วยค่าที่ผมตั้งเอาไว้นะ มันเป็นค่าที่ผมมองว่ามันโอเคสำหรับแนวโน้มนะ แนวโน้มระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ อันนี้มันไม่สำคัญนะครับ ว่าใครจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะ ค่าอะไรนะ เพราะว่าทุกคนต่างมีแนวคิดและความเป็นตัวของตัวเองอยู่เนาะ ในแนวคิดของตัวเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าเนื้อหาก่อนหน้านะ คือให้ใช้ แมค ดี นะครับ ในการมองแนวโน้ม และก็เข้าซื้อขายทำกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เพื่อนจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่ แมค ดี ตัดขึ้นตรงนี้นะ ในโซนแบบนี้นะครับ โดยหลักการแล้วเขาบอกให้ซื้อนะ อย่างเงี้ยจะบอกให้ซื้อนะครับ ในโซนนี้ แต่ตรงเนี้ยนะครับ มันก็ตัดกันเหมือนกันนะ ก็ยังเป็นสัญญาณซื้อเห็นไหมครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อ เห็นไหม แล้วทำไมกราฟถึงร่วงลงต่อล่ะ เห็นไหม โอเคนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น โดยหลักนะครับ โดยหลักผมจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะตามค่าที่ผมกำหนดเอาไว้ บวกกับ การที่ ตรงนี้นะครับ ที่ผมได้สอนไป ในวันแรกนะครับ ซึ่งมันจะอยู่บริเวณนี้เนาะ ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากกว่านะไปถึงไหนไม่รู้นะ ไม่เกี่ยวกันนะ แนวรับแนวต้านอะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เรามาพูดถึง เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ ที่ผมใช้ อ่าเพื่อนๆก็เข้าไปกดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นของ โบรก โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับ อ่ากดที่เฟืองฟันเฟืองนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเนาะตั้งค่า ตั้งสี อ่าอันนี้แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้ปรับค่าอะไรเลยนะครับ ปรับแค่ตรงนี้ นะให้เป็นห้าสิบ แล้วก็สีแค่นั้นเองแล้วก็จบละ อ่าเส้นสีเหลืองนะครับ ผมให้เป็นเส้นห้าสิบ เส้นสีขาวนะครับ ผมตั้งข้อมูลไว้เป็นเก้านะครับ ผมจะใช้ ค่าเฉลี่ยสองเส้นนี้ก็มากพอแล้วนะสำหรับ ตัวผม ส่วนอยากจะใช้เทคนิค Gold Cross Dead Cross ก็เพิ่มเส้นค่าเฉลี่ยเข้าไปนะอยากจะเพิ่มเท่าไหร่ก็เพิ่มไปเถอะนะ อันนี้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยหน้าที่ของมันคือหนึ่งนะครับ มีหน้าที่นะครับในการบอกแนวโน้ม นะ เพื่อนๆสังเกตดูเนาะกราฟอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แล้วนะครับ เห็นไหมครับ กราฟมันไหลขึ้นไป เห็นไหมเส้นค่าเฉลี่ยก็ทำไมครับ ก็ไหลตามขึ้นไปด้วยนะเห็นไหมไหลตามขึ้นไป โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่า เส้นแนวโน้มนี้นะครับห้าสิบก็ ไหลตามแนวขึ้นไปด้วย โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะอ่านแนวโน้มว่ากราฟเป็นแนวโน้มนะครับ ขาขึ้นแค่นั้นเองนะครับสำหรับการใช้งานเส้นค่าเฉลี่ย เนาะ อ่าแล้วเส้นค่าเฉลี่ยใช้ทำกำไรยังไงได้บ้าง โดยหลักแล้วนะครับหนึ่งถ้ากราฟตัด เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบขึ้นนะ กราฟอยู่บน เอ็ม เอ เก้า นะผมจะถือว่ากราฟมีโอกาสนะครับที่จะ ขึ้น เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ อ้าวตรงเนี้ยนะครับ มันอยู่บนนะอยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เอ็ม เอ เก้า เนาะแต่มันขึ้นได้นิดเดียว เห็นไหมครับมันขึ้นได้นิดเดียว อย่างนี้ อ่าถามว่าทำไมมันไม่ขึ้นแบบนี้ล่ะ อ่ามันมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เราแค่นะครับหนึ่งนะเราแค่เพื่อหนึ่งเพื่ออ่านแนวโน้มและวางแผนการเข้า เทรดนะสมมตินะครับ อ่าตรงนี้เป็นอุปทานอะไรนะครับของกราฟเนาะตรงนี้สามแท่งนี้ อ่า อ่า กราฟขึ้นไปแล้ว อ่าเกิดการสวิงตัวบวกลบ อย่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น B อ่าตรงนี้เป็น rally อ่า R B R นะครับตรงนี้ box นะครับ R B R เห็นไหม ขึ้นนะครับขึ้นได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ขึ้นได้เท่าไหร่ไม่รู้ อาจจะขึ้นได้สี่ห้าแท่งหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ คือตรงนี้นะครับถามว่ามัน มันไม่ได้บ่งบอกนะว่ามันจะขึ้นเยอะขึ้นน้อยนะแต่มันบอกว่าขึ้นแหละ นะอย่างนี้ เป็นต้นนะ ตรงนี้นะครับ แท่งเทียนไม่สามารถนะทำลายยอดนี้ได้เนาะแท่งเทียนไม่สามารถทำลายยอดนี้ได้ ราคาก็ทำไมครับมีโอกาสที่จะลงนะอย่างนี้เป็นต้น เพื่อนๆสังเกตดู ตรงนี้นะครับราคานะครับถูกทำลายนะ <coughs> อ่า อ่านะครับราคาถูกทำลายไปเรื่อยๆเนาะ ขึ้นนะครับก็ราคาก็มีโอกาสขึ้นเห็นไหมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ